สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน2รถสวย วันนี้ผมจะมานำเสนอขายรถขุดเล็กยี่ห้อ Cat 303 SR นะครับ ซึ่งคันนี้จะเรียกว่า Offset Boom นั่นเอง บูมของเขาความพิเศษเลยก็คือสามารถสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้ ให้ความสะดวกคล่องตัวในการใช้งานที่แคบ เพราะเป็นทรงกลมแล้วนะครับ boom arm อะไรสวยเลย บุงกีเดิมฟันสีซี่ control อะไรสวิงก็ไวเลย ตัวนี้ระบบไฟฟ้าครบหมดเลย หน้าจอใช้ได้ปกติ มีเกจ์น้ำมันวัดได้ปกติเลย ช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กมาพร้อมกับใบมีดด้านหน้าสวยเลย วิดีโอตัวนี้ผมทำการ test ทดลองขับให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมถึงประสิทธิภาพของรถขุดคันนี้ การเดินเหินอะไรก็คล่องตัวเลย เวลาเข้าที่แคบก็สะดวกคล่องตัวเลย เพราะทรงของเขาเป็นทรงกลมแล้ว control ตัวนี้จะเป็น control สั้น คอนโทรลน้ำมันแล้ว ก็นิ่มมากๆเวลาขับ อันนี้ก็เป็นการยกตัว ระบบการทำงานไวเลย สีของเขาเป็นสีเดิมๆของเขาเลย ลูกค้าท่านใดที่ชอบรถสภาพเดิมๆก็คันนี้ไม่ควรพลาดเลย กับการใช้งานไปเพียงแค่ 5,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม 5,000 กว่าชั่วโมง ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดใช้งานเกี่ยวกับงานก่อสร้างอะไรก็ ตอบโจทย์ได้เลยครับสำหรับรถขุด CAT 303 SR คันนี้ สำหรับรูปภาพเพิ่มเติมลูกค้าทุกท่านสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปนี้เลยทางร้าน แปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้เรียบร้อยแล้ว พิกัดร้าน2รถสวยอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ทางร้านสามารถจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศ สำหรับรถขุด CAT 303 SR คันนี้ร้าน2รถสวยเสนอขายราคา 370,000 บาท 370,000 บาท พร้อมจัดส่งฟรีลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศ พร้อมจัดส่งฟรีลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศ ท่านใดที่ไม่อยากพลาดก็สามารถโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยที่เบอร์ 087-486-8293 087-486-8293 และคุณจะไม่พลาดรถขุด CAT 303 SR คันนี้ สุดท้ายฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ